สวัสดีนะครับผมวันนี้ เรามาพูดถึงลาวพัฒนา ลาวพัฒนาวันที่ 19 นะครับ เดือน 9 ปี 68 นะครับ วันนี้เราจะต้องมาพูดถึงเรื่องตัวเด่นก่อนที่จะเข้าจับการจับคู่ ตัวเด่นเนี่ย จริงๆแล้วมันทำได้หลายรูปแบบนะครับ แต่เราจะใช้ รูปแบบที่เรียกว่า 3 ตัวมา 1 ตัว บนล่างนะครับผม ตัวเด่นที่เราทำ ไว้นะครับ คือ 3 ตัวมา 1 ตัว ใช้บนกับล่างนะครับร่วมกัน เด่นที่ได้ก็จะมี 2 นะครับวันนี้ 3 6 วันนี้เรามาแก้ตัวนะครับเพราะว่า ลาวพัฒนาเมื่อ รอบก่อนหน้านี้นะครับมันไม่ถูกเลยนะครับ ก่อนหน้าโน้นถูกบนล่าง พอมา ก่อนหน้าที่ผ่านมานะครับคือวันที่ 17 เดือน 9 ปี 68 เนี่ยปรากฏว่ามัน ไม่ถูกตัวเด่นไม่เข้าถ้าตัวเด่นเข้าจะถูก 4-3 ทันทีนะครับผม อันนี้เรามาพูดถึงวันนี้นะครับ วันนี้จะมี 2 3 6 เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวจับคู่ให้เลยนะครับ ตัวเด่นจริงๆเนี่ย นะครับเดี๋ยวเรามาเน้นกันอีกทีหนึ่ง เราเขียนก่อนว่ามันมีอะไรบ้าง 03 นะครับ 13 23 34 นะครับ34ติดนะครับ34ติดมาอีกแล้ว 35 36 37 38 25 27 29 06 56 นะครับผม แล้วก็69ประเด็นหลักนะครับเป็นประเด็นหลักก็คือ ถ้าตัวโครงสร้างนะครับ จะมี14ชุด บนล่าง ตัวโครงสร้างมี14ชุดบนล่างนะครับผม เดี๋ยวเราจะมา เน้นตัวเด่นนะครับ ตัวเด่น ก็จะมี นะครับ มันก็จะเหลืออยู่ 11 นะครับ ตัวเด่น ที่น่าจะมา บนล่างมากที่สุดก็จะมี1 1 3 2 3 3 4 3 6 3 8 2 5 2 7 2 9 0 6 5 6 แล้วก็ 69 ถ้ามันเบิ้ลมันก็ ต้องใช้ตัวเด่นมานะครับก็คือ 2 2 3 3 6 6 นะครับถ้าเป็นตัวเบิ้ลนะ แต่ในที่นี้เราจะไม่เน้นตัวเบิ้ลนะครับเพราะว่า ถ้าออกเบิ้ลก็ ช่างมันไม่เป็นไรนะครับ ขอแค่ 11 เลขบนล่างนี้ เข้าเป้าก็พอนะครับผม วันนี้ก็หวังว่า น่าจะ สำเร็จนะครับ เดี๋ยวเขียนแยกให้ชัดเจนนิดนึง เผื่อเพื่อนๆจะได้ดูนะครับผม ว่ามัน ตัวที่มันน่าจะมามันก็จะมี 1 3 2 3 3 4 3 6 3 8 2 5 2 7 2 9 0 6 5 6 6 9 นะครับ เน้นตามนี้นะครับผม ถ้า จะเอาให้เน้นกว่านี้อีกนะครับ ซึ่งก็ มีโอกาส 50-50 นะครับ ก็คือเน้นเลขคู่นะครับผม ถ้าสมมติเราจะเน้นจริงๆนะครับ เลขคู่นะครับ สมควรจะมาในวันนี้ เลขคู่ก็มีแค่นี้ 36 27 56 69 29 38 23 34 25 06 นี่ครับกลายเป็นเลือกว่าตัวเลขที่เหลือจริงๆก็จะอาจจะมี10เลขนะครับแต่ก็50 50แต่ถ้าจะให้ชัวร์ก็ใช้14เลขบนล่างนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม ตัวเลขมีเข้ามีหลุด ถ้าเราตามต่อเรื่อยๆนะครับมันก็จะมีโอกาสถูก มันก็จะมีโอกาสถูก บางครั้งมันมีถูกบนถูกล่างนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะครับลาวพัฒนาวันนี้